โคตรสลัด นี่ครับข้อหนึ่งจบเลยนะครับ อิ่มเลยนะครับ นี่ งามบ่งามพี่น้องเบิ่งเอา ข้อหนึ่งจบเลยนะครับเดียวนะครับ ก็มีนี่ผัก คะน้านะครับ ก็มี นะครับแล้วก็มีอีกเทียบนะครับผัดใส่หมูหน่อยๆนะครับใส่ผักหลายๆใส่หมูหน่อยๆนะครับนี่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  มันที่เป็นหวานๆนะครับแซ่บนะครับสำหรับ
แปลงต้องยกแปลง นี่มีทุกอย่างเลย มีผักหวาน
อืม
เราปลูกไว้หลายที่เป็น
แห้งแน่บ่แห้งแน่ปลูกรถครับพี่น้องมันเกิดอยู่แล้วล่ะบักทั่วผม บอกแล้ว เอ๊ะมาเบิ่งดูปื๊ดนี่นะ นอดินเอาไปแกงนะครับ มันอ่อนดีคุณ สำหรับวันนี้ก็พาพี่น้องเก็บหน่อไม้นะพี่น้องเนาะที่นี่ก็จะไปแปรรูปนะครับ สวัสดีครับทุนลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับพี่น้องมื้อนี้กะ สิมาอัปเดตนะครับพี่น้องไอ้ ครับแปลงผักนะครับ ที่ว่าเราปลูกในสแลนนะพี่น้องเด้อ หลังจากนะครับคลิปที่แล้วนะครับ ต้นบักพริกต้น ขนุงคะน้ากับว่าท่านได้ใหญ่ปานใดนะพี่น้องเดี๋ยวกะเดี๋ยวสิพา พี่น้องเรามาอัปเดตนะครับ เบิ่งผักที่ว่าเราปลูกในสแลนนะครับ นะครับเบิ่งนะครับปลูกแบบ นะครับปลูกแบบง่ายๆนะพี่น้องโดยการรดสปริงเกอร์นะครับแล้วก็ ครับเอาปุ๋ยขี้งัวขี้ควายเฮานี่แหละครับโรยอันนี้คือเป็นการขุดเอานะครับนี่ขุด พอตาเฮาโละ โละแปลงนั้นแปลงนี้เสร็จแล้วเฮาก็ ขุดนะครับขุดเสร็จแล้วเฮาก็ เอาผักเอามีมาครับ มาแปะมาหว่านนะพี่น้องเด้อนะครับมีหลากหลายหลายอย่างหลายแนวกำลังเขียวขึ้นมานะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ คะน้านะครับ กะกำลังงามนะครับหลังจากที่ว่ารอบที่แล้วคะน้าบ่ทันได้ปลูกนะครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังเปลี่ยนพืชอยู่นะครับทั้งกวางตุ้งคะน้านะครับ บักพริกนะครับ กำลังแตก ยอดแตกกอขึ้นมาเนี่ยให้พี่น้อง เขาได้เบิ้งนะครับเดี๋ยวผมที่พาพี่น้องเขาเบิ้งนะครับส่วนสลัดนั่นครับเบิ้ง สูงขึ้นเอาขึ้นเอากินฮอดบ่ทันนะครับคือหม่องนี้เขาปลูกไว้เพื่อบริโภคของเขาเองนะครับพื้นที่บ่หลายเด้ครับพี่น้องนี่ในสแลนนี่คือมันเป็นแค่แปลงผักหลังบ้านนะครับหลังกระท่อมน้าหน่อยผมนะครับพี่น้องแต่แล้วเขาก็ปลูก ผักนั่นผักนี่ไว้อยู่ไว้กินนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องเขาเบิ่งนะครับเดี๋ยวแต่ก่อน อื่นนะครับขอจิบกาแฟก่อนนะครับ ยามเช้าๆพี่น้องกินกาแฟนะครับ นี่นะครับก็เป็นพริกแล้วก็เบี้ยพริกกะเหรี่ยงนะครับที่ว่าผมเตรียม ถ้าปลูกนะพี่น้องเด้อ ในสแลนนี่แหละ เบี้ยพริกกะเหรี่ยงผมก็สิปลูกในสแลนนะครับจะ จะจะแถวหนึ่งครับ แถวคูนะครับปุ่นละริม ฟังปุ่นละเอาผักซีผักหยังออกก่อนปุ่นละพี่น้อง แล้วก็นี่ครับจะมีบักพริกนะครับ ตำป่นตำแก้วเฮานะครับบักพริกนี่ครับ พื้นบ้านเฮาธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อนี่ รอบที่แล้วมันบ่ทันได้ใหญ่ปานนี้นะครับบ่ได้แตกคือผม เบี้ยก็ได้มา แล้วก็นี่ครับเฮาก็มาเหน็บนะครับ ปลูกในตะแลนเลยพี่น้องกำลังงามแฮงนะครับ นี่ นี่เป็นไงพี่น้อง เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งเด้อนะครับ นี่นะครับคือเป็นการ ผมขุดเอาเลยนะครับพี่น้องมองนี่นี่บักพริกนะครับ คือปลูกในลมนะครับในเงา เฮานี่แหละ นี่ครับ ส่วนทางนี้นะครับที่เป็น บักพริกกะเหรี่ยงนะครับที่ว่าผมได้ปลูก เพาะไว้นะครับก็ประมาณหลายร้อยต้นเติบนะครับนี่ ปลูกแล้วก็ ว่านทิ้งๆไว้นะครับ แล้วก็หลายคนโทรมาหลายหลายพี่น้องแต่ว่ามันบ่มีเมล็ดพันธุ์ให้นะพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้นผมนี่แหละครับผมก็ได้เหลือซ้ำนี่แหละ ผมก็ไว้ถ้าปลูกผมนะครับ ปลูกตะของนะครับไว้กิน แล้วก็เรือนั่นก็ แจกจ่ายนะครับ เป็นบักพริกกะเหรี่ยงแล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นบักพริกตำป่นตำแก้วนะครับ นี่ปลูกพริกกะเหรี่ยงมันอยู่ในห่มมันนี่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้อง แต่พอได้กินนะครับ ก็ปลูกบ่ยากนะพี่น้องเฮาก็เด็ดยอดนะครับก่อนปลูกพริกเฮาเด็ดยอดก่อนนะพี่น้องเด้อมีแต่ห้อยเด็ดยอดนะครับนี่เด็ดยอดแล้วเขาที่สร้างยอดของเขาขึ้นมาใหม่นะครับนี่ แต่ถ้าเฮาเนี่ยถ้าบ่ปลูกในห่มมันสิบ่เป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ มันสิใบขีกใบงอใบถั่วเทียบถั่วแดนนะครับ อันนี้คือใบปลูกกินนะครับนี่ ปลูกกินนะครับ เสร็จแล้วถ้ามันใหญ่มาพี่น้องเฮาก็ค่อยๆเอา ขี้งัวขี้ควายนะครับมาโรยใต้โคนต้นมันเรื่อยๆนะครับนี่ ปลูกปลูกหนึ่งได้สองนะครับระหว่างที่ว่าเขาเขารอเก็บผลผลิตผมก็ว่านพวกนี้นะครับ ว่านเบี้ยบักพริกนะครับ เนี่ยกำลังสี่ใบแล้วครับ แต่ว่าห้อยหมามาหยองของผมอยู่นี่ ห้อยหมามันคือเขามาได้บุนี่ ห้อยตีนหมาเต็มอยู่ แต่ว่าก็หลายต้นเติมนะครับเป็นร้อยนะครับ พันเพราะว่าเป็นพันต้นนะครับอยู่ในนี่ ปลูกได้หลายนะครับ นี่แหละก็ร้อยจังน้อยให้มันต้นยาวๆสูงๆเพราะว่าถ้าต้นใหญ่ต้นยาวสูงจังน้อย ก็ไอ้เปอร์เซ็นต์การรอดก็หลายนะครับเนี่ยเพราะว่าผมบ่ได้ปลูกใน ผมบ่ได้เพาะในถาดดำนะครับถาดดำนั่นคือ เขาใหญ่พอสมควรแล้วเขาก็ลงหลุมได้เลยนะครับคือเขาสร้างรากรากเขาสิบ่บ่บ่ขาดนะครับแต่ว่าอันนี้ผมดิ ต้องได้โลกนะครับได้ถอน มันรากต้องขาดอยู่แล้วนะครับ นี่ก็ ปลูกหนึ่งได้สอง <laughs> นะครับ นี่ก็เป็นบักพริกนะครับ ปลูกทิ้งๆไว้ที่ก็ได้พี่น้องถ้าเขามีสวนครัวหรือว่าผู้ใดมักปลูกนะครับ ผมก็เนี่ยออกจากนี้ เขาก็ขุดเอาเลยครับ ขุดขุดขุดเสร็จเขาก็ปลูกนะครับทั่วทีบทั่วแดน ก็จะมีบักเขียบักเขียเครือครับ บักเขียเทศนะครับนี่วานวานทิ้งไว้คือเห็นกระหล่อมกระแหลมแต่บุญนี่ นี่ระหว่างคะน้าก็มีพริกอีกนะครับนี่ ระหว่างคะน้าเราก็จะปลูกพริกไว้เสริมกันอีกนะครับนี่เดี๋ยวพริกขึ้นมานะครับคะน้าก็ยังยังได้กินอยู่คะน้าก็กินได้โดนนะครับนี่คะน้าผมเพิ่งเอามาเหน็บนะครับนี่งามแล้วเห็นบ่นี่ ข้าวเดียวนะครับงามอีหลีคะน้าเพราะว่ามันหนาหนาวนะพี่น้องนี่ กอใหญ่นะครับเนี่ยคะน้าเนี่ย อันนี้รุ่นที่สองแต่รุ่นแรกกับพันกินอยู่ได้พาไปเบิ่งรุ่นแรกนะครับที่ว่าปลูกจริงๆเล่นๆไว้นะครับ พันได้กินอยู่ คะน้านี่ผมแบบมึงนี่ก็ขุดนะครับขุดเสร็จแล้วก็ นี่ ก็ลักษณะแบบนี้นะครับ พึ่งกำลังกำลังกำลังแตกกอนะครับกำลังขึ้นนะครับ คะน้าก็ได้โดนเบิ้งเบิ้งกวางตุ้งนะผมเน็บเล่นๆนะงามงามไว้ครับ นะครับกวางตุ้งก็ปลูกไว้เรื่อยๆก็ดีนะครับเพราะว่ามันก็ได้หลายเมนูนะครับกวางตุ้ง ลวก แล้วก็ หนึ่งใส่ปูใส่ปลานะครับหรือว่ากินสดก็แซ่บนะครับสำหรับกวางตุ้งนะครับ ครับราคาก็ขึ้นลงตามตลาดนะครับ นี่บ่เห็นบ่ครับคะน้า งาม กำลังขึ้นนะครับ หลังจากที่ว่ามันใหญ่พอสมควรเขาก็ หักเปาะหักเปาะเลยนะครับ เสร็จแล้วมันก็สิแตกแตกออกมาให้เขากินอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับคะน้านะครับ แล้วก็ระหว่างนี้มีมันจะมีอันบักพริกด้วยพี่น้อง บักพริก ปลูกพริกอีกด้วยครับนี่ซื้อนี่ ปลูกอีกนะครับ ปลูกลงเรื่อยๆนะครับบักพริก เนี่ย เห็นไหมพี่น้อง ครับส่วนทางนี้นะครับ ก็จะเป็นไอ้นี่นะครับ สลัดนะครับพี่น้อง นี่นะครับเป็นสลัด ต้นสูงแล้วครับกินก็บะทันมีแต่ห้อยหมามะยองนี่หมามะยองนะครับนี่ หมาคือเขามาได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่สลัดนะครับกินจนบะทันงามแฮง งามอีหลีพี่น้องมันบ่แม่นงามธรรมดาเด้ ปื๊ด นี่นะเบิ่ง กอหนึ่งนะเบิ่ง ปาด โคตรสลัด นี่ครับกอหนึ่งจบเลยนะครับอิ่มเลยนะครับ นี่ งามบ่งามพี่น้องเบิ่งเอา กอหนึ่งจบเลยนะครับ มีแต่มันเปื่อยลงไปเรื่อยนะครับเพราะกินบ่ทันมันงามแห้งนะครับ ปลูกเพียงแค่บ่บ่กี่ บ่กี่กอนะครับเบิ่งเบิ่งใบของเขา เป็นอะไร เห็ดนี่ยังกินดีพี่น้อง แปะสะที่ยังเขาอื่น นี่ เอาไปวาง ขึ้นโต๊ะ รองอาหารก็ยังดีนะครับสลัด นะครับนี่ สุดยอดงามแห้งนะครับ พุ่นก็เป็นผักกาด นะครับเขียวปีนะครับใบตะคันสมนะพี่น้องเด้อข้างนั้น นี่ก็นี่ ผมมาย่ำใดผมเห็นสลัดงามแฮงครับพี่น้องเบิ่ง สะอ่อนมัน เครื่องห้อยหมามาหยองนะครับทั้งพุ่นก็เป็นกวางตุ้งครับได้พายางเลาะไปทีละขั้นตอนนะครับเป็นการปลูกผัก สวนครัวนะครับไว้กินไว้บริโภคในครัวเรือนเองนะครับพี่น้อง เนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วก็อันนี้สิมีหอมนะครับ หอมก็ปลูกเพราะได้ใส่ลาบใส่ก้อยอยู่นะครับนี่ หลังจากนี้ก็จะเป็นผักกาดขาวนะครับนี่ผักกาดขาว นะครับ นี่คะน้ารุ่นที่สามนะครับ ทรงสีหลายๆก็มูนะครับนี่กำลังขึ้นนะครับพี่น้อง กำลังขึ้นนะครับพึ่งเนบไปกำลัง พึ่งรอดนะครับกำลังตั้งตัวได้นะครับ ใหม่ๆมันก็จังสี่แหละพี่น้องอีกจังน้อยเขาตั้งตัวได้ มันก็จะเป็น อีก แบบนี้นะครับเพราะมันตั้งตัวได้นะครับนี่ นี่นะครับ ขี้งัว เตรียมพร้อมเสิร์ฟแล้วในขี้งัวนี่ นี่นะครับ เป็นไงพี่น้องแต่ละต้นแต่ละกอ <coughs> มันที่เป็นลักษณะนี่มันพอผัดได้แล้วนี่ มันจะแก่ก่อนแล้วนั่นแหละ นี่ครับ เอาอันนี้ออกเขาก็เอาอย่างอื่นมาปลูกแทนนั่นสิครับเป็นการปลูกพืชหมุนเวียนนะครับ แต่ว่าขนาดเนี่ยเขา เขาตัดต้นนะครับมันก็จะได้กอไม้เดี๋ยวพามาอย่างมาเบิ่งอีกนะครับ โอ้อนุญาตนะครับกินกาแฟจากบาทก่อนนะครับ นี่ครับ ขนาดต้นน้ำแห้ง นี่พี่น้อง ปลูกกินปลูกขายก็ดีนะครับเด้อพนานี่ นี่นะครับ ปลูกกินปลูกขายก็ดีนะครับ เบิ่งแต่ละต้น จำนิ้วปูจำนิ้วหยังพุ่นนะพี่น้องเบิ่ง กำลังผัดใส่หมูอย่างดีนะครับเนี่ยแบบนี้ ข้างๆนี่ก็จะเป็น นี่นะครับ ขึ้นช่ายนะครับขึ้นช่าย ขึ้นช่ายกำลังขึ้นนะครับขึ้นช่ายกับอายุการใช้งานโดนนะครับพี่น้องเป็นปลูกทิ้งๆไว้ยักหาต้นสิบต้นอยู่นะครับ ปลูกกับบ่ยากดอกพี่น้องครับปลูกใส่ห่มจังซี่แหละ กำลังขึ้นนะครับ กำลังงามเพีย คือเขาเวลาเขา เก็บกินบ่แม่นว่าเขาสิถอนต้นเบิดนะครับเขาดึงข้างๆนะครับซ้ำที่ใส่ต้มไก่นะครับถ้ามันก่อใหญ่ๆนะเขาดึงข้างๆนี่นะครับเด้อพี่น้องเด้อเขาดึงเขาจะถอนกอนะครับให้มันกอใหญ่ๆนะครับ เขาดึงเรื่อยๆมันก็แตกเรื่อยๆนะครับแล้วมันก็ได้โดน ห้าหกเดือนนะครับ สำหรับเนี่ยครับ ขึ้นฉายนะครับคือเขามีต้มปลานะครับมียำ มีนั่นมีนี่เขาก็สามารถนะครับย่างมาหลังสวนหลังบ้านเขานะครับ มาตลาดจะเข้าบางทีครับมาตลาดหลังบ้านนะครับข้าวเดียวนะครับก็มีนี่ผัก คะน้านะครับก็มี นะครับแล้วก็มีอีกนะครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกนะครับอัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับสวนหลังบ้านที่ทุกคนมีพื้นที่แล้วก็สามารถ เฮ็ดได้นะครับ เนี่ยเฮ็ดสแลนขึ้นมาจักน้อยก็ได้นะครับ บ่ต้องใหญ่ก็ได้นะครับเพื่อว่ายามหน้าแล้งนะครับพี่น้องแดดบ้านเฮาเนาะ บ่คือต่างประเทศเด้แดดมันแห้งคือหยังนี่ ผักมันสิตายนะครับ อันนี้ก็เป็นนี่ครับกำลังแผ่แห้งกว่าเก่าอีก อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ ผักชีฝรั่งหรือว่าผักใบเลื่อยป่ะพี่น้อง บ้านเฮาก็เอิ้นผักแขวเลียนี่แหล้ว มันเริ่มแย่กันแล้วครับหมูน้อยมันใหญ่นะครับหมูดอกมันโลนมันใหญ่นะครับ อีกน้อยก็เต็มนี่แล้วพุ่นกำลังแผ่ออกไปพุ่นขยายออกไปพุ่นแล้ว นี่ได้โดนก็หมูนี่ปลูกแต่ปีกายยังยังอยู่ บ่มีน้ำก็เกิดนะ นี่พี่น้อง อันนี้ก็ดีต้มปลาเหมือนกันนะครับ ใส่ยำ ใส่ส้มตำนะครับดูดูนี่มันไปขึ้นไปอยู่ในส้มตำแล้วครับผักชีฝรั่งนะครับ ตะกี้ใส่ตลาดตะก้อยดูนี่เอาไปใส่หอดตำบักฮุ้งนะครับพูน เต็มนะครับ ส่วนทางนี้ก็เป็นเบี้ยคะน้านะครับนี่ เบี้ยคะน้านะครับ กำลังงามนะครับ เตรียมจะเสิร์ฟอีกแล้วนะครับนี่ หลากหลายนะครับ ส่วนทางนั้นนะครับเป็น กวางตุ้งกำลังหวานใหม่นะครับพี่น้อง กำลังขึ้นนะครับตอนนั้นมันจะเป็น ผักกาดนะครับนี่ตรงนี้ ผักกาดเจียวปี กับผักกาดกวางตุ้งนะครับตรงนี้งามแห้งนะครับบัดนี้ก็ ออกแล้วก็ บานใหม่นะครับแต่รู้สึกว่าหนาโพดนะครับผักกาดเจียวปี ตั้งปุ่นก็จะเป็นผักซีนะครับหรือว่า หอมป้อมนะครับตั้งปุ่น คนอุดรเพิ่นหอมป้อมว่าท่านว่า <coughs> งามขึ้นนะครับ ทางนั้น มันนั่นก็พอปลูกไว้กินเรื่อนนะครับ คือมันอายุกระโดนนะครับเขาปล่อยมันใหญ่สูงๆนะครับ ปล่อยเขาใหญ่ๆโลดอันนั้น นี่แหละพี่น้องก็เฮ็ดไปนะครับเฮ็ดแล้วก็ถ่ายทอดให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ การรดน้ำก็ เป็นสปริงเกอร์นะครับอยู่ในนี่สปริงเกอร์นะครับโดยการใส่น้ำบาดาลนะครับใส่โซลาร์เซลล์นะครับในการรดเลยนะครับ โอ้ห้อยลูกน้องเขามาอีกเด่นนะ หมุนปุยเลยพี่น้องเบิ้ง ผักชีผมงามๆตายตาย มันเกียกเล่นคือหยังเถอะเนาะ อัวอีหลีเลยพี่น้องเบิ้งผักชีนะ ผักชีผมงามๆนะ เจอลูกน้องนะ กำลังขึ้น นี่ครับพี่น้อง หมาเนาะ นี่ตัวเคลื่อนว่าหมานี่ งึดหลายวะ เฮ้ย เบิ่งพี่น้องล่มเบิด เบิ่งนะ ผักชีงามๆกำลังตั้งต้นมันตั้งต้นแบบนี้เบิดได้ครับเจอลูกน้องผมเข้าไปเรียบ ปนหน้ากองนะครับนี่ข้ากว่าทหารบุกป่าปะ เอ้ยมันก็ตินอนเล่นข้างนอกสูนี่เนาะกูเงือดคือกันเราเว้ย อืม เนี่ยพี่น้อง เนี่ยมันตั้งต้นตั้งที่เจอหมาเข้าไปโอ้ยตายผมถอ เนี่ยเบิ่งผักชีผมกำลังงามแห้งนะครับ มีออมมีนั่นมันก็สุดยอดของผักชีแล้วเนี่ย อาหารที่คนมักนะครับออมใส่อีปูลองเบิ่งแล้ว เนี่ยพี่น้อง สุดยอดนะครับงามแห้งนะครับหอมนะครับหอม กินกับนั่นกับนี่ก็ได้นะครับ เจอลูกน้องเข้าไปมุนอุ้ยปุ้ย ซิมกันพี่น้อง อืมไหนพี่น้องมันแซ่บเลยเด้อ มันเพิ่งจะเป็น มันก็จะเป็นอันนั้นนะครับพี่น้องผัก ผักชีจีนนะครับผักชีลาว กวางตุ้งกำลังหว่านใหม่นะครับอันนี้ก็ที่ได้แปะพร้อมนะครับที่ได้ ที่ได้นะครับ ปลูกนะครับ แบบนั้นนะครับ ประมาณนี้พี่น้องผักสวนครัว สวนหลังบ้านนะครับ ให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ปลูกไว้กินนะครับหรือว่าพี่น้องสิปลูกหลายๆอย่างกว่านี้ก็ได้นะครับเพราะว่านี่ผมว่ามันยังหน่อยนะครับนี่ คือเขาปลูกอย่างละนิดอย่างละน้อยนะครับปลูกทิ้งๆไว้นะครับ แต่ว่านี่ก็มีผักพริกคะน้า เนี่ยผักชีลาวผักชีจีน อีกยังอีกก็ยังขาดอีกหลายอย่างนะครับที่ว่ามะเขือเขือนะครับกำลังหว่านมะเขือเทศโอ้กูเอื้อนยากพี่น้อง เขือเคี้ยนะครับ ก็ที่ปลูกคือกันนะครับแต่ว่าหว่านมันคือบ่ค่อยเกิดเลย นั่นแหละได้สี่หาต้นก็ยังดีนะครับปลูกทิ้งไว้นั่นก็ได้โดนคือกันนะครับไปใช้ตำต้มบักฮุงนะครับ บักพริกก็มีแล้วนะครับบักพริกนี่คือ จบเลยนะครับคืออีกจักหน่อยนะครับก็บ่ได้ นั่นนะครับ ก็เลี้ยงนะครับบักพริกก็หลายหม่องอยู่นะครับพี่น้อง ทีนี้ผมพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นพาไปเบิ่งหอมนะครับหลังจากเบิ่งผักเบิ่งมีอยู่ใน นี่ครับอัปเดตนะครับพี่น้องเพราะว่าหลายๆคนอาจจะได้เห็นนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ไปฮอดใสนะครับที่อัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าปลูกหยังลงแน่นะครับในนี่นะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวเขาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับเด้อไปกันนะครับ นี่ก็พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับ หอมนะครับหอมดอกนะครับพี่น้อง นี่ครับหอมมัน หอมดอกเด้อพี่น้องเด้อนี่อันนี้เขาเจ้าปลูกกินดอกมันนะครับนี่ นี่งามแห้งนะครับกำลังออกดอกเต็มครับ ย่างแซ่บด้วยพี่น้องนี่ผัดนะครับผัดใส่หมูนะครับ นี่เนี่ยเนี่ย เนี่ย หอมหอมดอกนะครับ พี่น้องเบิ้ง ผัดใส่หมูนะครับหนึ่งใส่ปูใส่ปลา นะครับกินกับป่นกับแจ่วกับแซ่บนะครับนี่มันเนาะพี่น้อง นี่นะครับหอมดอกนะครับ นี่ครับ ดอกมันใหญ่เติบนะครับพี่น้อง อัวนะครับอัวเพียแข็งกักเลยนะครับ เงาใหญ่นะครับ หัวใหญ่เงาใหญ่นะครับหอมดอก เนี่ยพี่น้องเบิ่ง แล้วก็ที่เป็นหอมนะครับหอมแดงนะพี่น้องฟังท่านนั้น หอมแดงนะครับ ปลูกแนวนะพี่น้อง บักใหญ่เลยนะพี่น้อง อยากให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นต้น ต้นหอมดอกนะครับ นี่ มีบ่หลายนะครับมีประมาณ ห้าสิบกอได้นะครับนี่ห้าสิบกอได้อยู่ ประมาณนี้นะครับนี่ อย่ามันกำลังแตกออกให้เขาเบิ่งนะครับ เห็นไหมพี่น้อง เขาที่แข็งๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวเขาไปผัดเด้อพี่น้องเด้อผัดย่างขักเลยนะครับเขาจะออกดอกให้เขาเรื่อยๆนะครับนี่ ต้นหอมดอก เนี่ยผมเห็นเขาเจ้าขายพันธุ์กันอยู่นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ขายหรอกครับ เอาไว้ปลูกกินเองนะครับเราก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับนี่ หอมดอกนะครับ นี่ตำนี้ก็เด็ดได้แล้วนะครับนี่ ครับแซ่บนะครับผัดใส่หมูหน่อยๆนะครับใส่ผักหลายๆใส่หมูหน่อยๆนะครับเนี่ยนี่นี่นี่ มันที่เป็นหวานๆนะครับแซ่บนะครับสำหรับ ผัดหอมดอกนะครับ กำลังขึ้นหลายนะครับพี่น้องนี่ คักนะครับ ส่วนนั้นก็จะเป็นพวกหอม หอมแดงหอมแบงนะครับ มีหลายหอมนะครับ หลายเติบนะครับ มะเขือกระเทียมนะครับหลาย หลายอย่างหลายแนวนะครับ เนี่ยมองนี้นะครับ สีดงสีดานะครับว่ากันไปนะครับ นี่ครับ ครับสำหรับเช้านี้กับพาพี่น้องเขาเบิ่งใน สแลนนะครับผักมีสีใบปลูกไว้ บริโภคตะของเองนะครับ ก็ พอได้กินนะครับพี่น้อง พอได้กินได้อยู่ได้เบิ่งนะครับ ได้หดนะครับก็ดีแล้วครับพี่น้อง เขาจะได้ ครับ บ่ได้ซื้อเขานะครับพี่น้อง ครับผมสำหรับเช้านี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ